โฟกัสไหม
ถ้าเกิดตอนเนี่ยตอน
ถ้าอยู่นิ่งๆถ้าเราอยู่นิ่งๆมันจะ
หันไปมันยังไม่ชัดใช่ไหมแตะตรงนี้เบาๆปุ๊บมันจะปรับโฟกัสให้แตะเปลี่ยนกล้อง
กล้องใหม่กล้องใหม่
ชัดไหมถ้าลองแบบเคลื่อนที่อ่ะสมมติเราไป
นี่พาโฟกัสมาเลือกกล้องนะคะ
ที่อื่นอ่ะ location อื่น
นี่อันนี้กำลังรีวิวกล้องอะไรนะ
มันก็เพิ่มให้แล้ว
อันนี้คือเขาเรียกว่านะ
ดูดิ เนี่ย
นี่ของอะไรอ่ะ
มันจะหน้าชัดหลังเบลอเห็นไหม
ของยี่ห้ออะไรนะ
เขาเรียกว่าหน้าชัดหลังเบลอนี่โฟวิว
เฮ้ยหน้าชัดหลังเบลอจริงด้วย
อันเนี้ยอาจจะทำกัดเนี่ย
โอ้ยกัดชัดมากอ่ะ
หน้าชัด
โอ้ยกัดชัดมาก
หน้าชัดหลังเบลอเห็นป่ะ นะ แต่ข้างหลังเบลอแก้วเบลอเห็นป่ะ
แล้วมันแตะหน้าจอแล้วมันโฟกัสได้ไหมถ้าสมมติแตะหน้าจอ
อ๋อ
ได้ แต่หน้าจอโฟกัสไม่ได้
ไม่มี
มีแต่แตะตรงนี้มันไม่ใช่หน้า
เดี๋ยวนะ
อันนี้ test นะคะ
จอสัมผัสนะมันเลื่อนไม่ได้
กำลัง test วิธีการใช้กล้องนะคะ
มันต้องแตะเบาๆแตะแบบไม่กดนะแตะลงไปนิดนึงยังไม่ทันกด มันจะปรับโฟกัสให้
อ๋อ
ปรับไหม
อันนี้มันโฟกัสแล้ว
เดี๋ยวนะ
โฟกัสแล้ว <laughs> ไหนดูพี่วิวมั่งพี่วิวใช้เป็นเปล่าถือดีๆนะ
ทำไมมันดูเหมือนซูมเลย
โฟกัส อ่ะเห็นไหมปรับลงฝั่งนี้เป็น Y ได้
อ๋อ
เมื่อกี้ซูมไปหน่อย
ก็ว่าดูเหมือนซูม
ปรับเลนตรงไหนนะ
นี่หมุนตรงนี้
เพราะ
อันนี้เป็น ต้องใช้มือปรับใช่ไหมฮะ
ใช่พี่เป็นเลนส์ manual
มันไม่ auto ใช่ไหม
ไม่ auto ครับใช่เราต้องใช้ซูม
เป็น manual นะ มืออย่างเดียว
ซ้ายขวามือ
ไม่มีปุ่มแบบ
อันนี้พี่เขาอธิบายให้
ปุ่ม ไม่มี
อ๋อมีอันนั้นจะเป็นเลนส์ไฟฟ้าอีกแบบนึง
ที่แบบว่ามีปุ่มซูมอะไรเงี้ยอันนี้
อ๋อถ้ามี
ตอนนี้อยู่ที่
ไม่มีนะ
ครับมี
Big Camera นะคะ
อันเดียว ไม่มีซูมไหมไม่มีเลยนะ
ที่เขาบริการดีมากเลยร้านนี้อุปกรณ์เกี่ยวกับกล้องถ่าย
ไม่มีพี่เราต้องหมุนซูมเอง
อันนี้ก็เป็น manual เป็นอะไรเฉย
รูปนะคะ แล้วก็มีอะไรนะมีโดรนเนาะ
ใช่ตัวนั้นจะเป็นโหมด ปุ่มเลือกโหมดตรงนี้
อุปกรณ์เยอะมาก นี่มาดูวิธีการ
หนูต้องไปศึกษาวิธี
ใช้
อันนี้เครื่องมือ
ใช้อ่ะ เป็นภาษาไทย
อันนี้โฟกัสอยากได้นะคะแล้วก็พาโฟกัสมาดู
ไทยก็มี
อันนี้รับประกันใช่ไหม
กัน
รับประกันพี่รับประกัน
มีแฟลช
แบตตอนนี้มีในตัวครับ
คนที่อยากได้คือคนนี้นะคะ
ต้องใช้มือยก
ใช่ใช้มือยกขึ้นมา
ใช้มือยกนะ ไม่มีที่กดนะ
ครับใช้มือยกขึ้นมา
ใช้มือยก นะ เอาตาส่องไปก็ได้ถ้าตาส่องไปปุ๊บจะเป็นเซ็นเซอร์ตามันจะ เห็นไหม
ตัดไปไหน
เห็นไหม
<laughs> ใส่แว่นถอดแว่น
เห็นแล้ว
อ๋อมันไม่ตัดถ้ามันอยู่ข้างหน้ามันจะไม่ตัด ใช่ต้อง
โอเคอันนี้ลองดู
เอาลองส่องก่อน
ปุ๊บเห็นไหมมันจะมองทางนี้ได้
แล้วจอมันก็อยู่
จอจะดับ จอดับได้ กล้องวิดีโอนี้กดปุ่มแดงปุ่มทีเดียว
ใช่ทีเดียวเวลาจะหยุดก็กดซ้ำอีกทีหนึ่ง
ไม่ต้องกดบ่อย นี่คือ
อ๋อ นี่เหรอ
อันนี้โทรศัพท์ใครของตัวเองไม่ใช่ของกัดเหรอ
มีก่อนก็จะมีสายโค้ง
นี่ของเรา
เอาโทรศัพท์กัดหน่อย
มือ สายข้อ
วันนี้พาโฟกัสมาเลือกกล้องกันนะคะ
ก็
ว่าถ่าย
ก็ถ่ายตรงนี้
นี่ อยู่กับช่องอะไรพี่วิว
ช่องทีวี
ช่องทีวี <laughs> โฟกัส โฟร์วิล TV นะคะ
อันนี้หมุนเลือกตรงนี้ได้ด้วยนะ
นี่ กำลังดูวิธีการที่เขาแนะนำ
ถ้าสมมติว่าเราจะถ่ายแบบเป็นสีใช่ไหมเราหมุนมาตรงนี้ ตรงที่จานสีเนี่ยแล้วเราก็เลือก มันจะมีแบบ
ฟิลเตอร์
ใช่เป็นฟิลเตอร์ให้เราเลือกสมมติว่าเราถ่ายขาวดำอย่างนี้ แล้วทีนี้เราสามารถแตะเลือก touch screen ตรงนี้ได้ด้วยถ้าเราจะแตะเราถ่ายเลยแตะตรงนี้มันเป็นสี มันก็จะถ่ายโฟกัสด้วย
เอาวิธีถ่ายเลยเหรอแต่หน้าจอสัมผัสได้ด้วย
ใช่ครับแตะถ่าย ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิด จะเป็นที่ไหนกันจังหวัดที่ นี้แต่ถ้าเกิดเราจะเลือกโฟกัสเฉยๆเราต้องแตะให้มันเป็น
เดี๋ยวให้พี่สอนหมุนได้เลย
AF เลือกโฟกัสก่อนแล้วก็มากดถ่ายทีหลัง ตรงนี้อีกทีนึง
กดถ่ายตรงสีแดงใช่ไหม
ใช่ตรงนี้ใช่แต่ถ้าเป็นสีแดงมันจะเป็นวิดีโอ
อ๋อปุ่มสีแดงคือวิดีโอ
ใช่เป็นสีแดงคือวิดีโอตรงนี้เป็นภาพนิ่ง
ค่ะ
เวลาเลือกโหมดหมุนตรงนี้ถ้าเป็น auto ง่ายๆเลยก็คือ IA กล้องจะปรับให้ทุกอย่างเราถ่ายมีหน้าที่ถ่ายอย่างเดียว
IA อินเตอร์อัตโนมัติเหรออืม
อันนี้คือโฟกัสใช่ไหม
ใช่ตรงนี้แตะเลือกโฟกัสแล้วก็เวลาเราซูมนะเราหมุนตรงนี้แบบนี้ หมุนแค่
ดู วิว
พี่วิวเป็นแบบให้หน่อย โฟกัสคนนิดนึง
เราจะโฟกัสที่ใบหน้าเราแตะตรงนี้ แล้วก็มากด นะ แต่ถ้าเกิดเราจะแบบว่า
เมื่อกี้คือถ่ายแล้ว
ใช่เมื่อกี้คือถ่ายแล้ว
แต่ว่าเราไม่ได้เก็บใน memory เพราะว่ายังไม่ได้ใส่
ใช่ไม่ได้ใส่พี่
แต่ถ่ายลองถ่ายเฉย
ใช่ลองถ่ายให้ดูเฉย
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยถ้าเราจะใช้โหมดสำเร็จรูปใช่ไหมเราต้องหมุนมาที่ตัวนี้ SCN
สำเร็จรูปหมายถึงอะไรอะคะ
โหมดสำเร็จรูปก็คือกล้องมันจะปรับให้เองทุกอย่างเลยแต่ว่า เราอยู่ที่จุดประสงค์เราว่าเราจะถ่ายอะไรอย่างเช่นเราจะถ่ายบุคคล เราก็เลือกที่ Portrait แต่ถ้าบุคคลสมมติว่าเราจะถ่าย บุคคลกลางแจ้งอะไรพวกเนี้ย ถ่ายแบบ ภาพสปอร์ตภาพกีฬาอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวกล้องมันจะปรับ speed shutter ให้มันเร็วขึ้น โดยที่เราไม่ต้องตั้งเองเลย
ก็เลือก
ใช่แล้วก็เลือกตามนี้เลยมีเยอะมากพี่
มีกี่แบบอะคะเนี่ย เหรออ๋อไม่อ๋อ
ใช่ครับเยอะมาก
17 16นั่นคือแบบใช่ไหมคะ
ใช่คือแบบครับเราสามารถเลือกได้
อ๋อเลือกแบบไปได้ด้วยอันนี้พระอาทิตย์ตกอะไรอย่างนี้
อ๋อมี อันนี้ฟิลเตอร์เลยตอนถ่ายแล้วภาพมันจะใส่ฟิลเตอร์ให้เลย
ใช่ เป็นฟิลเตอร์ ใช่ครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยพี่สมมติว่าเราจะให้แบบเนี่ยน้ำเป็นวิ้งวิ้งเป็นไฟอย่างเงี้ย
โอ้ อืม
เราเลือกตรงเนี้ยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไฟไหม
อ๋อเป็นไฟวิ้ง
อ่า
แล้วถ้าเป็นวิดีโอได้ไหมใช้โหมดพวกนี้ได้ไหม
วิ้ง
วิดีโอไม่ได้มันจะได้เฉพาะ
ไม่ได้
ภาพถ่ายอย่างเดียว
ภาพนิ่ง
เฉพาะภาพนิ่งแต่วิดีโอจะเป็นภาพจริงอย่างเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นภาพนิ่ง
ภาพจริงอย่างเดียว
เป็นภาพจริงเดียว
ก็คือไม่สามารถใส่เอฟเฟกต์ได้
แต่วิดีโอมันสามารถทำสีได้ก็คือมันจะมีตรงนี้ มันจะไม่ใช่ SCN แล้วจะเป็นจานสี
อืม
จะเป็นจานสีก็คือวิดีโอสามารถทำเป็นแบบขาวดำอะไรพวกนี้ได้
อืมโอเค
เห็นไหมเป็นสีพวกนี้ได้
หนูดูไว้นะ คราวนี้ให้พี่เขาสอนหนูคนเดียวนะ นะคนอื่นไม่ต้อง ให้กัน
เห็นไหม เป็นแบบสี สีฟุ้งๆอะไรขาวดำแล้วก็เป็นแบบสีสดอะไรพวกนี้ทำได้ด้วย
อันนี้นี่คือวิดีโอเหรอคะ
ใช่อันนี้วิดีโอได้ด้วยแล้วก็ภาพนิ่งได้ด้วยพี่
ก็คือโหมดวิดีโอ
สีสด
อ๋อโอเค
ใช่ครับประมาณนั้น
ก็ตอนไปเที่ยวไงไปดู
ส่วนตัว โหมดพวกนี้ก็จะเป็นโหมดแบบว่ามืออาชีพละ ตัว M ตัว S ตัว A เนี่ยก็คือเราสามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ ถ่ายแบบ
ต้องไปกำหนดเอง
กำหนดเองที่ปรับตั้งค่าแสงอะไรพวกนี้
อ๋อ อันนั้นคือเทพมากขึ้นละก็อยากกำหนดเองอยากปรับอะไรเองแสงเอง
ใช่ ใช่ครับประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดเราใช้แบบง่ายๆก็จะมีอยู่3โหมดก็คือ
โฟกัสเอง ก็คือ IA
IA แล้วก็จานสี
จานสี
แล้วก็ SCN แค่นั้นเอง
SCN
จานสี
ใช่
AN เอ้ยไม่ใช่
จาน IA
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 ก็คือสามปุ่มที่ติดกันตรงนั้นเนาะ
ใช่ติดกัน
อ๋อไอตรงนี้เลย
ก็คืออันนี้มันจะใช้ง่ายที่สุดแล้วพี่ ปุ่มนี้
นี่นะคะสามปุ่มตรงนี้ IA จานสี SCN
ใช่ครับ
ที่ใช้ได้กับวิดีโอก็คือปุ่มจานสี
จานสีครับ
อันเดียวถูกไหม
ใช่ที่สามารถถ่ายวิดีโอแล้วเป็นสีได้
ค่ะ
อ่ะกด
แต่
ประมาณ
จาน
ถ้าเป็น
นั้น
สี
SCN กับ IA นี่คือโหมดรูปภาพ
ใช่ครับแต่ IA ก็คือสามารถถ่ายวิดีโอได้แต่ว่ามันจะเป็นสีปกติเป็นสีธรรมชาติ
ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะทำให้เกิดฟิลเตอร์อะไร
ใช่ครับประมาณนั้น
สำหรับวิดีโอเนาะ
ใช่ครับพี่ ง่ายๆครับ
แต่ปกติวิดีโอก็ถ่ายสวยอยู่แล้วถูกไหมหมายถึงว่ามันเป็นภาพที่สมจริง
ใช่ วิดีโอ
อันนี้ก็คือ
อยู่แล้ว
ใช่เราส่วนมากวิดีโอเนี่ยเราจะใช้เป็นภาพธรรมชาติอยู่แล้ว
คมชัด ธรรมชาติมันเห็นเรื่องราวเนาะเพราะฉะนั้นมันไม่คือโอเคมันยังไม่ควรปรับแต่งอะไร
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ส่วนมากเราจะเอาไปปรับแต่งทีหลังใน
อ่า ทีหลัง
อ๋อนี่ไง
คอมพิวเตอร์
อ๋อ
นี่ก็คือมีแบตให้ก้อนหนึ่ง
เป็น ใช่ครับแบบไอคอน
แล้วก็อันนี้คือที่ชาร์จ
ค่ะ
นี่คือ
ชาร์จแล้วก็สายคล้องคอสายคล้องมือ
สาย
นะครับ
ใส่
แล้วก็
ใช่
ของคอด้วยเหรออ๋อ
สาย แล้วก็สายชาร์จตัว
ของคอ
ไปชาร์จ
นี้
คือยิ้มหน่อย
แล้วก็ memory เท่าไหร่
แบตเตอรี่32 จิก
32 กิก
ใช่
เป็น memory ชนิดไหน
เดี๋ยวแป๊บนึง
memory เป็นแบบนี้
อ๋อต้องกดแรง
ต้องกดแรงๆ <laughs> ถ้ากดไม่แรงมันจะกลายเป็นเหมือนโฟกัส
ประกัน
ๆโอ้มัน ยังไงนะมี
มีตั้งครับ
ใช่ทำอย่างนี้
ซื้อ ที่คุยไว้คืออยากได้
ต้องหันจอ
เป็นสีมันสดจัง
แบตเพิ่มก้อนหนึ่ง
เมื่อกี้น้องเลือกโหมด
ตลอด
แล้วก็ซูมตรงนี้ได้
อ๋อ
แล้วก็ที่ชาร์จด้วย
ที่
เลือกโหมดเป็นจานสีเมื่อกี้
ชาร์จ
ชาร์จภายนอกได้ที่
ซูมตรงนี้
แต่แบตเป็นนะ
ใช่เป็นของยี่ห้อออสการ์ ใช่ครับใช่ ได้
อ่ะแล้วอย่างนี้ถ้าหันหาตัวเองจะกดยังไงอ่ะ
memory 32
หาตัวเองใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ใช้ตัวเนี้ยหมุนมา อันนี้เราสามารถปรับได้นะ เนี่ยผมที่ปรับให้ดู หรือว่าเราจะถ่ายล็อกแบบนี้ไหมเราก็หมุน ตรงนี้มาครับ
อ๋อ
แล้วก็ล็อกอย่างเดียว
อันนั้นคือล็อก
ใช่แล้วเราก็มากดปุ่มตรงนี้เลย กดตรงนี้ลองดู
อ๋อแล้วถ้าสีแดงคือวิดีโอ
ใช่ครับสีแดง
อันนี้
อ๋อ
คือ
คือรูปภาพ
ถึงว่าเอ๊ะแล้วพี่จะกดยังไงวะ
ใช่
ความละเอียดของภาพนี้เซตได้เท่าไหร่ไม่รู้
20 ล้านครับพี่
ถ้าจับอย่างนี้มันจะโดนไหมเนี่ย
ตอน
ละเอียด20
อันนี้
นี้มัน
ล้าน
ภาพนิ่งใช่ไหม
เท่าไหร่ตรงนี้
จับอย่างนี้มันจะโดนไหมอ่ะ
ตอนนี้น่าจะเซตไว้สูงสุดอยู่
อ่ะไหนลองกดถ่ายสิ <laughs> กดถ่ายสิ
ก็คือถ่ายได้แต่ยังดูไม่ได้ไม่ได้เข้า memory
ใช่ยังไม่ได้ใส่การ์ดครับ
ลองถ่ายเฉย
อันนี้คือภาพนิ่งอ่ะถ้าวิดีโอกดสีแดง
ใช่
วิดีโอ
สีแดงมันจะ
อืม
record ให้
อ๋อ
ความละเอียดของภาพตั้งตรงไหนเนี่ย
ความละเอียดของภาพเราตั้งตรงนี้ครับ ถ้าเราจะตั้ง
ทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่งเนาะ
ต้องตั้งแยกกันนี่
อืม
วิดีโอมันจะเป็นความละเอียดแบบว่าเป็น
ก็ตั้งขาไว้ก่อน
Full HD อะไรพวกนี้ เราสามารถตั้งนี้ได้
เอาหนูดูนะความละเอียดของภาพ
เวลาเราเลือกความละเอียดภาพนะ เรากดตัวนี้ Q Menu Q Menu แล้วก็มาเลือกตัวนี้
ดูไว้นะ อ๋อนี่เยอะแยะเลย
เห็นไหม
เป็น widescreen ก็ได้ใช่ไหม
อันแรกก็คือ 20 ล้านใช่ครับ เนี่ย20ล้าน17ล้าน
อ๋อ
14 ล้าน
ส่วนใหญ่
19:6
เราใช้16:9ใช่ไหม
เออ 16:9เป็น
ใช่ใช่
widescreen
อย่างนี้ก็ได้
อันนี้คือแบบ
16:9ก็จะมีให้เลือกเป็นกี่ล้านกี่ล้านใช่ไหมฮะ
ใช่แต่เราก็ต้องเข้าไปเลือกข้างในอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่อันนี้มันจะกำหนดให้อัตโนมัติเลยครับ แต่ถ้าเป็น
เราสามารถเลือกต่ำกว่านี้ก็ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับได้
ตรง Q
กด Q เมนูตรงนี้นะกดปุ๊บมันจะขึ้นมาแบบนี้แล้วให้เรา ข้างบนสุดเนี่ยจะเป็นหัวข้อหลัก ส่วนเราถ้ากดลงมาข้างล่างจะเป็นหัวข้อย่อยละ
อืม
เราสามารถเลือกได้
แล้วถ้าเป็นวิดีโออ่ะ
วิดีโอจะเป็นอันแรกเลยพี่
อันนี้ใช่ไหมมันมีความละเอียดเท่าไหร่ตรงนี้
ครับ ตัวนี้สูงสุดเป็น 4K เลยครับ
MP4 อ๋อ
4K
ก็เขียนไว้ว่า MP4 ค่ะ
อ๋อแล้วก็มีสัดส่วนภาพใช่ไหม16:9ก็มี
ใช่ครับมีพี่
16:9
อืมโอเคเป็น HD Full HD แล้วก็
อ๋อ Full HD หรือ
ใช่
4K
เนี่ย 4K สูงสุด
HD
อืม
เนี่ย 4K ก็จะมีแบบว่าจำนวนเฟรมให้เลือกด้วย30เฟรมเนี่ย
4K นี่คือ
อ๋ออ๋อมีเฟรมให้ด้วย
25 เฟรม มีเฟรมให้เลือกด้วย
อ๋อพอเรากดเข้าไปตรงนั้นมันก็จะให้เลือกได้อีก
อันนี้ถ้าเรากดเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บมันตั้งเลยพี่
อ๋อมันตั้งเลย
มันตั้งเลยครับ
ตัวนี้มีกันสั่นอยู่แล้วไม่ต้องไปตั้ง
ใช่ก็มีการสั่นที่เลนส์อยู่แล้วอัตโนมัติอยู่แล้วพี่
อัตโนมัติอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะไม่ต้องไปตั้งว่ากันสั่นเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว
มาตรฐานอยู่แล้วพี่แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือตัวนี้สามารถเพิ่มแสงได้นะ
อืม
สมมติว่าเราจะปรับแสงใช่ไหมเรากดตรงนี้เลย กดตรงนี้ บวกลบนี้นะแล้วก็หมุนตรงนี้เลย
หมุนตรงไหน
ตรงนี้ครับ
อ๋อตรงนี้เหรอ
ใช่ครับตรงนี้จะเป็นปุ่ม dial เวลาเราเลือกปรับแสงต่างๆตั้งค่าต่างๆเราสามารถใช้ตรงนี้ได้
อ๋อโอเคปรับแสงชดเชยแสงเอง
ชดเชยแสงใช่
เป็นแมนนวล
ปุ่ม dial ตรงนี้จะมีอยู่2ปุ่มก็คือตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้ก็สามารถหมุนได้ครับ อยู่ที่ว่าเราถนัดปุ่มไหนเราก็ใช้ปุ่มนั้น แต่การตั้งค่าก็เหมือนเดิม แล้วก็กดดูภาพก็คือตัวนี้ ตัวนี้มันยังไม่มีเมนู ส่วนเมนูถ้าเราจะตั้งเมนูลึกๆเลยก็คือกดปุ่มกลางตัวนี้ อันนี้จะเป็นเมนูการตั้งค่าทุกอย่างของเครื่อง เมนูนี้เลย
เปลี่ยนภาษาได้ไหม
เปลี่ยนภาษาได้ใช่ครับ
ภาษาไทยอยู่แล้ว
ไม่ต้องเปลี่ยน
อ๋อแล้วแต่อย่างอื่นใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดเราชอบภาษาอังกฤษเราก็สามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้
dynamic อ๋ออันนี้ภาษาไทยอยู่แล้วก็โอเค
แต่นี้เป็นภาษาไทยใช่ครับพี่ เวลาเราเคลียร์หน้าจอก็คือแตะชัตเตอร์นิดนึงปุ๊บมันก็จะออก
อืม
ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเรากดชัตเตอร์นิดนึงมันจะออก
กดเบาๆนิดเดียว
ใช่แต่นิดเดียวมันจะออกหมดเลย ก็คือเคลียร์กลับมาหน้าหลัก
มาหน้าหลัก
กลับเข้าสู่หน้าหลัก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าใช้ความละเอียดสูงสุดมันถ่ายวิดีโอได้กี่นาทีนะ32กิก
ความละเอียดสูงสุดเหรอพี่ถ่ายวิดีโอก็
เมื่อกี้แบบ 4K
มันจะได้แป๊บเดียวครับประมาณ15 นาทีถ้าเป็น 4K เลยนะ
อ่ะแต่ถ้าเป็น Full HD ธรรมดา
Full HD จะได้ประมาณครึ่งชั่วโมงพี่
32กิกนะ
32 จิกใช่ครับประมาณครึ่งชั่วโมง
ตัวเนี้ย ครึ่งชั่วโมงถ้าเป็น HD ธรรมดาก็ชั่วโมงหนึ่งอะว่าไง
ใช่ใช่ถ้า HD ธรรมดาก็ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงที่45 นาที
เหรอ
ใช่ครับ
อืม
อืม
โอเค ประมาณตีว่าประมาณสัก4-5 นาทีแล้วกัน
ใช่ครับประมาณนั้นแหละ
แบตเตอรี่อยู่ได้นานแค่ไหนถ้าถ่าย
แบตเตอรี่มันนับเป็นช็อตครับพี่มันนับเป็นช็อตถ้าเกิดเราถ่ายรูป
ถ้าเป็นวิดีโอ
ถ่ายวีดีโอมันก็ประมาณ
หนึ่งก้อน
เกือบครึ่งชั่วโมง ประมาณนี้พี่ถ้าถ่ายติดต่อกันนะ
ติดต่อกัน
ใช่ครับแต่ว่ากล้องเนี่ยก็คือถ้าถ่ายนานเกินมันจะตัดให้ก่อน
พี่วิวเปิด ถือ
เพราะว่ามันจะรักษาเซ็นเซอร์
ถือให้หน่อย เดี๋ยวแม่รับสายแป๊บ
ความร้อนมันจะขึ้นไง
ถือไว้ก่อน
มันก็เลยต้องตัดวีดีโอให้ก่อน
ตัดเป็นช็อตๆตัดคือหมายถึงว่าตัดไฟล์ให้เลย
อืมใช่ตัดเป็นช็อต ใช่ครับถ้าเกิดเราถ่ายเกินครึ่งชั่วโมงไปเนี่ยมันก็จะตัดเลย
อ๋อมันครึ่งชั่วโมงจะตัดให้ที
ใช่มันจะตัดเลยครับ
ก็คือตัดให้เป็นไฟล์ละครึ่งชั่วโมงก็ได้
ใช่ครับประมาณนั้น
จะไม่ให้เกินครึ่งชั่วโมง
ใช่มันจะ
ไม่สามารถตั้งได้
ไม่สามารถตั้งได้เพราะว่าเซ็นเซอร์มันจะเกิดความร้อน
ไม่สามารถตั้งให้เกินหรือตั้งมาแค่10 นาทีแล้วค่อยตัด
ไม่ได้พี่
ก็คือมันมาตรฐานคือครึ่งชั่วโมง
ใช่ครับ ถ้าเกิดเราจะเอาน้อยกว่านั้นเราก็แค่กดหยุดเองแค่นั้นเอง
อ๋อน้อยกว่านั้นคือหยุดเองแต่ไม่มีตั้งว่าถึง10
ใช่ครับ
นาทีให้มันตัดไม่มี
อ๋อไม่มีพี่ไม่มี
แต่ว่ามันจะตัดที่ครึ่งชั่วโมงนะ
ใช่ครับพี่ประมาณนั้น
ถ้าเราจะเอายาวกว่านั้นเราต้องไปต่อไฟอีก
ใช่
เมื่อกี้ป้านีกำลังโทรมาอยู่
อยู่
memory
ครับพี่
ซื้อเพิ่ม มันมีราคาเท่าไหร่
ซื้อเพิ่มมันมี ถ้าเป็น32 จิกหรือว่าพี่จะเอาแบบเยอะ
คือขนาดนี้ไปเพิ่มต่อไหนแล้วนะ
อ๋อโอเคงั้นพักก่อนก็ได้เดี๋ยวดูวิธีการใช้งานนะคะ โอเค
เจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน